การจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศในสถานศึกษาค่ะ สำหรับเป้าหมายนะคะของ ปัจจุบันนี้นะคะเราก็คือต้องการที่จะ ใช้สารสนเทศนะคะในส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศในสถานศึกษานั้นให้มีประสิทธิภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีระบบฐานข้อมูลสำหรับการบริหารจัดการที่เป็นมาตรฐานเดียวกันในทุกระดับนะคะมี ในส่วนของคลังข้อมูลนะคะเพื่อใช้ในการตัดสินใจซึ่งทุกหน่วยงานก็ควรจะมีคลังข้อมูลนี้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วค่ะ ประการที่ 3 ก็คือมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยผ่านระบบเครือข่ายนะคะ ส่วนต่อมาก็คือ มีระบบเครือข่ายภายในองค์การนะคะซึ่งก็จะนำไปใช้ในการบริหารงานค่ะ นอกจากนี้นะคะหน่วยงานทุกระดับควรจะมีซอฟต์แวร์ที่ถูกกฎหมายนะคะสำหรับการทำงานที่ถูกต้องนะคะเพื่อใช้ในการบริหารจัดการและก็พัฒนาระบบค่ะ นอกจากนี้ยังจะต้องมีโปรแกรมประยุกต์ที่ใช้ในการบริหารงานด้านบุคลากรนะคะหรือว่าการบริหารงานในด้านอื่นๆด้วยเช่นด้านงบประมาณด้านวิชาการด้านติดตามประเมินผลนะคะหรือว่าด้านการบริหารกิจการนักเรียนในทุกระดับค่ะ ควรมีระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์หรือว่า GIS นะคะมีเว็บไซต์เพื่อการประชาสัมพันธ์ให้บริการข้อมูลหน่วยงานของ โรงเรียนด้วยนะคะ การพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในสถานศึกษานะคะก็สามารถที่จะนำไปใช้ในงานด้านต่างๆทั้งงานด้านวิชาการงานด้านกิจการนักเรียนงานบุคลากรงานธุรการการเงินพัสดุอาคารสถานที่นะคะซึ่งแต่ละงานก็จะเกี่ยวข้องกับบุคลากรทั้งในสถานศึกษาและก็นอกสถานศึกษานะคะ การพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในสถานศึกษานะคะก็สามารถนำไปใช้ในด้านต่างๆนะคะก็คือในส่วนของงานด้านวิชาการนะคะก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรแผนการสอนคู่มือสื่อการเรียนรู้นะคะซึ่งสามารถที่จะ นำระบบสารสนเทศไปใช้ในการจัดตารางสอนนะคะแล้วก็ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนแล้วก็ใช้ในการประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะนอกจากนี้ระบบสารสนเทศก็สามารถนำไปใช้เพื่องานกิจการนักเรียนได้นะคะซึ่งอาจจะ ใช้สำหรับการมีทะเบียนผู้เรียนนะคะซึ่งก็จะมีข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับประวัติผู้เรียนทุกคนนะคะในนั้นก็จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเรื่องของความสนใจความประพฤตินะคะลักษณะนิสัยสภาพครอบครัวนะคะปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องปัญหาครอบครัวนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของสถิติการ มาเรียนนะคะ เรื่องของข้อมูลพื้นฐานเช่น ชื่อที่อยู่อาศัยนะคะของผู้ปกครองของเพื่อนสนิทนะคะ ตลอดจนปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียนนะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการบริหารกิจการนักเรียนได้นะคะ โดยเอามาใช้ในการจัดการให้บริการ จัดการให้สวัสดิการแก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถช่วยในการแก้ไขปัญหาพัฒนาแล้วก็พัฒนาผู้เรียนได้นะคะ ในส่วนของการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในงานบุคลากรนะคะ ก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับประวัติทะเบียนครูนะคะ เรื่องของ ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวนะคะ ประวัติการศึกษา การฝึกอบรม การ ขึ้นเงินเดือนนะคะ เรื่องของความถนัดความสนใจ ความสามารถพิเศษนะคะ ตลอดจนในส่วนของอัตรากำลัง แล้วก็แผนอัตรากำลังในอนาคตนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการบริหารงานบุคคลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้นะคะ ในส่วนที่ 4 ค่ะ ก็คือระบบสารสนเทศเพื่อใช้ในงานธุรการการเงินพัสดุหรือว่าครุภัณฑ์ก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกระเบียบข้อบังคับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบฟอร์มงานสารบัญนะคะ เรื่องของทะเบียนหนังสือราชการ รายงานการประชุมของคณะกรรมการชุดต่างๆนะคะ รายรับรายจ่ายเงินงบประมาณนะคะ การจัดซื้อจัดจ้าง การเบิกจ่ายพัสดุ ทะเบียนครุภัณฑ์นะคะ ซึ่งก็ จะช่วยในเรื่องของการวางแผนงบประมาณ แล้วก็พัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือเพื่อใช้ในงานอาคารสถานที่นะคะ ก็จะเป็นระบบสารสนเทศที่เกี่ยวกับแผนผังอาคารนะคะ รายการห้องต่างๆ เช่นห้องทำงาน ห้องประชุม ห้องเรียน ห้องปฏิบัติงาน ห้องสมุดนะคะ ห้องต่างๆที่อยู่ในสถานศึกษาของเรานั่นเองเป็นตารางของสถิติการใช้ห้อง ประวัติการซ่อมบำรุงนะคะ แผนงานสร้างอาคารและตกแต่งสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะช่วยในการวางแผนในอนาคต แล้วก็ช่วยในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อม การใช้อาคารสถานที่เพื่อให้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างประหยัดและก็คุ้มค่าขึ้นนะคะ การบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการนะคะ ในส่วนแรกก็คือระบบการสื่อสารเพื่อการบริหารจัดการนะคะ เราก็สามารถนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมาใช้ในส่วนของระบบการสื่อสารได้นะคะ ซึ่ง ลักษณะของการสื่อสารที่นำมาใช้เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นการสื่อสารจาก ผู้บริหารลงไปสู่ผู้ปฏิบัตินะคะ หรือจากผู้ปฏิบัติไปสู่ผู้บริหารก็ได้นะคะ เพื่อให้ ได้ประโยชน์สูงสุดจากการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ซึ่งระบบการสื่อสารเนี่ยมันจะมีอยู่2ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกนะคะก็คือ ระบบการสื่อสารชนิดประสานเวลานะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือบุคลากรสามารถที่จะ สื่อสารได้ในทันทีทันใดนะคะ ก็สามารถ ใช้การสื่อสารเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการติดต่อได้ทันทีนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะของการประสานเวลานะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะก็ทำให้บุคลากรสามารถที่จะใช้งานนะคะในส่วนของ การติดต่อทางเสียงนะคะทำให้เกิดการทำงานได้อย่างรวดเร็ว หรือการติดต่อผ่านข้อความ ใน ระยะเวลาเดียวกัน ก็จะสามารถทำให้ สอบถามข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่น่าจะเป็นในส่วนของข้อที่2นะคะ ก็คือเป็นการสื่อสารชนิดไม่ประสานเวลาเนี่ย ก็จะเป็นระบบการสื่อสารในรูปแบบที่ อาจจะไม่ทันทีทันใดเหมือน ลักษณะแรกนะคะ แต่จะเป็นการสื่อสารที่เราสามารถที่จะรับข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน เพราะว่าข้อมูลที่ส่งต่อไปอาจจะเป็นในรูปแบบของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ จดหมายเวียน หรือว่าเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ รับการสื่อสารได้ในหลังจากที่ได้ มีข้อมูล ส่งมาแล้วนะคะ โดยที่ข้อมูลก็อาจจะส่งทิ้งไว้ในอีเมลนะคะ หรือว่าเป็นจดหมายแล้วเราก็สามารถที่จะ สื่อสารผ่านกันในภายหลังได้นะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็ช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ช่วยป้องกันการสูญหายของข้อมูลได้เหมือนกันนะคะ ส่วนที่2นะคะ ในส่วนของบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการก็คือระดับของการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศที่ถูกนำมาใช้ในหน่วยงานก็จะถูกนำมาใช้เพื่อสนับสนุนการทำงานในด้านของการบริหาร ด้านของการประสานงาน การรายงาน แล้วก็การจัดทำงบประมาณนะคะ ในการจัดการและบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่ดีเนี่ย จะทำให้ สารสนเทศเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ หรืออาจจะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้องค์กรของเราเนี่ยหรือสถานศึกษาของเรามีประสิทธิผลสูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้ทุกฝ่ายพึงพอใจในการทำงาน นะคะ ซึ่งผู้ใช้สารสนเทศในหน่วยงานนั้นจะมี 3 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกก็คือผู้ใช้ที่เป็นระดับบริหารนะคะ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดที่มีการใช้งานในลักษณะของการวางแผนงาน การดำเนินการกลยุทธ์เป็นหลักนะคะ ซึ่งก็จะต้องการข้อมูลในลักษณะที่เป็นข้อมูลโดยสรุปนะคะ ที่ ซับซ้อนเกี่ยวโยงกันจากหลายฝ่าย เพื่อเอามาใช้ในการตัดสินใจ แล้วก็กำหนดแนวทางในการทำงานขององค์กรได้นะคะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของระดับผู้บริหารนะคะก็จะต้องมีความเข้าใจในส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะมีศักยภาพในการที่จะคาดการณ์สามารถที่จะบริหารงานแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้นะคะซึ่งสามารถจะนำไปใช้ในการพัฒนาแล้วก็ประยุกต์ในการใช้งานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลของการทำงานขององค์กรได้ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อองค์กรด้วยนะคะผู้บริหารจึงจำเป็นจะต้องมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการตรงนี้นะคะซึ่งการจำแนกทักษะของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยสามารถจำแนกได้ในหลายด้านนะคะก็คือทักษะในการพิมพ์เอกสารทักษะในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะทักษะในส่วนของการใช้ การประชุมอิเล็กทรอนิกส์การส่งอีเมลนะคะทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆรวมถึงทักษะในการ ใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะ สร้างสถานการณ์จำลองได้นะคะในส่วนที่2เราเรียกว่า ในส่วนของระดับหัวหน้างานนะคะซึ่งเป็นผู้ใช้งานระดับกลางก็จะมีการใช้งานในลักษณะของการตัดสินใจต่างๆจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นหลักซึ่งก็จะต้องการข้อมูลโดยสรุปเหมือนกันนะคะเพื่อจะได้เอาไปใช้ในการตัดสินใจเทคโนโลยีสารสนเทศได้นะคะ การใช้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้ก็คือนำไปใช้เพื่อช่วยสนับสนุนผู้ใช้ในระดับนี้ก็จะมีคุณสมบัติตรงที่ว่าสามารถที่จะช่วยในการสรุปข้อมูลโดยใช้ข้อมูลจากภายในฝ่ายของตนเองมาประกอบการตัดสินใจได้นั่นเองนะคะเช่นเรื่องของการตรวจสอบสถิติการขาดลามาสายเป็นต้นนะคะ ในส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของระดับปฏิบัติการนะคะส่วนนี้นะคะก็จะเป็นผู้ใช้งานในระดับล่างสุดนะคะซึ่งมีความต้องการที่จะ ทำในหน้าที่ของตนเองนะคะซึ่งลักษณะของข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลในรูปแบบซ้ำๆนะคะซึ่งผู้ใช้งานในระดับนี้นะคะบุคลากรที่อยู่ตามตำแหน่งต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งจะอยู่ในส่วนงานย่อยๆต่างๆนะคะซึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศที่ใช้ในการสนับสนุนของผู้ใช้งานในระดับนี้นะคะก็จะมีคุณสมบัติตรงที่ช่วยในส่วนของการบันทึกข้อมูลในงานของตนเองได้เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจของหัวหน้างานนั่นเองค่ะ ส่วนของปัจจัยที่เอื้อต่อการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้นะคะ ปัจจัยที่เอื้อประการแรกก็คือการพัฒนาโครงสร้างการบริหารงาน นะคะซึ่งปัจจุบันหลายๆหน่วยงานก็จะให้ความสนใจกับการพัฒนาหน่วยงานของตนเองโดยเฉพาะในส่วนของการปรับปรุงโครงสร้างการบริหารนะคะซึ่งในอดีตนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีทีมงานที่ทำหน้าที่พิเศษในลักษณะตรงนี้ที่ใช้เวลานานในการที่จะช่วยในการศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่เกิดขึ้นนะคะแต่ในปัจจุบันก็จะมีซอฟต์แวร์ต่างๆที่ใช้ใน ด้านของการจัดโครงสร้างองค์กรนี้นะคะ ซึ่งผู้บริหารก็สามารถที่จะทดลองใช้งานในการปรับเปลี่ยนองค์กรไปยังตำแหน่งที่ต้องการ ข้อมูลต่างๆของหน่วยงานต่างๆนั้นก็จะถูกปรับเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ ซึ่ง ข้อมูลในลักษณะตรงนี้นะคะ ข้อมูลของหน่วยงานและก็ข้อมูลของผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในการที่จะประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้น แล้วก็นำไปใช้ในการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรได้นะคะ ในส่วนประการที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลง พัฒนาในส่วนของการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมขององค์กรค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีก็สามารถจะช่วยให้เกิดการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนที่3ก็คือการสื่อสารภายในองค์กรค่ะ ในบางองค์กรอาจจะแบบมีการปิดประกาศปิดตามบอร์ดต่างๆ เพื่อให้เห็นข้อมูลในการที่จะสื่อสารไปนะคะ การปิดประกาศโดยการใช้บอร์ดนี้เนี่ยก็เป็นการสื่อสาร แบบทางเดียวนะคะ ที่ไม่ได้ส่งถึงเฉพาะตัวบุคคล ก็อาจจะทำให้ไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ถ้าจะทำการสื่อสารบางอย่างถึงตัวพนักงาน เฉพาะบุคคลทั้งองค์กรก็จะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้นแล้วก็เสียเวลา ในส่วนนี้เทคโนโลยีก็จะเข้ามามีบทบาทช่วยได้ให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เช่นการใช้อีเมลส่งข้อมูล หรือการสร้างเว็บไซต์เพื่อสื่อสารข้อมูล ให้สามารถที่จะ เข้าถึงข้อมูลในรายบุคคลได้นะคะ หรือการสร้างเว็บไซต์เพื่อให้ผู้บริหารสามารถที่จัดการบริหารทรัพยากรบุคคลในหน่วยงานได้นะคะ ในส่วนต่อมาข้อที่4นะคะก็คือการพัฒนาความสามารถในการทำงานนะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีที่มาสนับสนุนพัฒนาบุคลากรได้อย่าง ถึงตัวบุคคลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาและพัฒนาความรู้ของตนเองได้ โดยไม่จำกัดเวลานะคะ ซึ่งระบบก็จะมีการนำมา ใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้วยการที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านระบบเครือข่ายการสื่อสาร ที่ทำให้ส่งข้อมูลกันได้ทีละมากๆ แล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัจจุบันก็มีการเรียนระบบแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งก็ทำให้สนับสนุนการพัฒนาความสามารถในการทำงาน แล้วก็การพัฒนาบุคลากรได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนประการที่5นะคะก็คือการสร้างสังคมแบบองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะ หรือว่า Learning Organization ซึ่งองค์กรที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยในการทำงาน ก็จะทำให้สร้างองค์ความรู้ใหม่ในองค์กรได้อย่างต่อเนื่อง และบุคลากรในองค์กรเองก็เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องได้เช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการสร้างเว็บบอร์ดนะคะ ก็เพื่อที่จะให้สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการทำงาน เอาความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน มาวางไว้บนเว็บไซต์เพื่อให้พนักงานได้อ่านได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ และประการสุดท้ายก็คือการพัฒนาผลการปฏิบัติงานค่ะ ในการพัฒนาผลการปฏิบัติงานขององค์กรนะคะ ก็ จะทำให้การพัฒนาบุคลากรเนี่ยมีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่เพียง บุคลากรจะได้ช่วยเพิ่มในส่วนของการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้มีการนำเอาระบบประเมินผลการทำงานมาใช้ในองค์กรขนาดใหญ่หลายองค์กรนะคะ ซึ่งระบบก็จะช่วยในการเชื่อมโยงเป้าหมาย แล้วก็ตัวชี้วัดความสำเร็จของงานนะคะ จากผู้บริหารระดับสูงไปยังระดับล่างได้นะคะ ดังนั้นเมื่อพนักงานถูกประเมินผลงานแล้วเนี่ยผู้บังคับบัญชาก็จะสามารถวางแผนได้ว่าใครจะได้รับการพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นแล้วสรุปได้ว่าเราก็ควรจะมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้ในการพัฒนาองค์กรนะคะ เพื่อให้เกิดความได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบันค่ะ ปัจจัยที่เป็นอุปสรรคในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการนะคะ ก็ ในปัจจุบันนั้นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะเพื่อ การจัดการนะคะก็ต้องยอมรับว่าการพัฒนาระบบสารสนเทศขององค์กรนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยการลงทุนที่สูงนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะเราก็ต้องปรับตามไปทั้งนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่เฉพาะถึงจะทำให้บุคลากรเราจะทำยังไงให้บุคลากรมีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีด้วยนะคะก็ต้อง ถ้าไม่มีก็จะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะนะคะซึ่งก็จะต้องควบคู่กันไปกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะฉะนั้นจึงทำให้หลายหน่วยงานนั้นไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในองค์กรเท่าที่ควรนะคะ สาเหตุแรกนะคะก็เนื่องมาจากเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างเร็วมากนะคะทำให้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะคะก็จะต้องมีการลงทุนใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อผ่านระยะเวลาไปก็จะมีความล้าสมัยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของระบบ IT เนี่ยก็จะต้องพัฒนา ให้ทันกับปัจจุบันอยู่ตลอดเวลานะคะ ในส่วนที่2ก็คือการเลือกใช้เทคโนโลยีค่ะการพัฒนาระบบงานทางด้านสารสนเทศนั้นก็จะผูกพันกับการใช้เทคโนโลยีเช่นพวกการใช้เทคโนโลยีฐานข้อมูลระบบนะคะการเลือกใช้เทคโนโลยีเนี่ยรวมถึงการเลือกใช้วิธีการพัฒนาด้วยนั่นก็คือความเหมาะสมในเรื่องของการลงทุนระยะเวลานะคะดังนั้นถ้าหากจะเลือกใช้เทคโนโลยีนะคะ ถ้าเราเลือกผิดพลาดก็มีโอกาสที่จะทำให้งานนั้นล้มเหลวได้เช่นเดียวกันค่ะ ประการที่3ก็คือการประเมินขนาดของงานที่ผิดพลาดไปนะคะซึ่งงานพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยเกี่ยวโยงกับ การที่เราจะต้องออกแบบตามความต้องการเพราะฉะนั้นหลายครั้งก็อาจจะมีการประเมินงานที่ มีการประเมินงานพัฒนาตั้งตามความเป็นจริงนะคะทำให้งานไม่ประสบความสำเร็จตามกำหนดเวลา แล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นบานปลายนะคะไม่เพียงพอ แล้วก็ สุดท้ายก็คือไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ประการที่4ค่ะก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะคะสภาพการทำงานโครงการหลายอย่างก็จะผูกพันกับวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็การดำเนินงานโครงการหลายอย่างก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการทำงานของผู้คนในองค์กร ปรับเปลี่ยนสถานภาพหรือดูแล สภาพการเปลี่ยนแปลงขององค์กรนะคะ แต่วัฒนธรรมขององค์กรหลายอย่างที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ นอกจากนี้การทำงานของซอฟต์แวร์แล้วก็ระบบทาง IT ก็จะเป็นระบบงานที่เกี่ยวกับผู้คนในองค์กรจำนวนมากทำให้มีผลกระทบต่อผู้คนทั้งทางด้านบวกทางด้านลบนะคะ สภาพดังกล่าวนี้ก็ทำให้การทำงานเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นงานที่ยาก และก็ควบคุมดูแลได้ยากด้วยนะคะ ประการที่5ค่ะก็คือการขาดการเอาใจใส่จากผู้บริหารระดับสูงนะคะ ซึ่งผู้บริหารระดับสูงขององค์กรส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศน้อย ดังนั้นก็เลยไม่มีความเข้าใจขาดวิสัยทัศน์การลงทุนหลายโครงการจึงลงทุนในลักษณะที่เกินความจริง โดยผู้บริหารกลัวว่าจะ ทำได้ไม่ดีพอนะคะ จึงทำให้มีการลงทุนสูงเพื่อให้สามารถที่จะได้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพื่อสู้กับองค์กรอื่นได้ แต่ขณะเดียวกันก็ขาดการติดตามหรือว่าแก้ไข ทำให้โครงการนั้นมี การใช้งานที่ใช้งานได้จริง ขาดความเอาจริงเอาจังในการที่จะติดตาม ทำให้งานหลายงานนั้นเนี่ยไม่มี คุณภาพเพียงพอนะคะ ประการสุดท้ายค่ะคือปัญหาในเรื่องของ องค์กรภายในแล้วก็หน่วยงานทางด้าน IT นะคะ การจัดสร้างองค์กรมีการวางระบบภายในให้มีหน่วยงานดูแลทางด้าน IT แต่สภาพความเป็นจริงหน่วยงาน IT ขาดบุคลากรที่มีความสามารถในด้านนี้นะคะ หรือภาระงานเกินขีดความสามารถที่จะทำได้ทำให้งานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ หากสำรวจองค์กรโดยทั่วไปก็จะพบว่าทุกองค์กรจะมีสภาพคล้ายกัน ก็คือมีหน่วยงาน IT ที่ดูแลระบบงาน IT ให้องค์กร และมีการพัฒนาระบบให้องค์กร แต่หน่วยงานนี้เนี่ยก็จะขาดการดูแลในการจัดวางความสำคัญ ขาดแคลนบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการนะคะ ก็จะต้องมีการเชื่อมเทคโนโลยีทั้งส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีสื่อสารนะคะเป็นส่วนที่1นะคะส่วนที่2ก็คือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และส่วนที่3ก็คือเทคโนโลยีฐานข้อมูลนะคะเพื่อในการติดต่อสื่อสารกับผู้รับบริการนะคะแล้วก็ ผู้บริหารนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจทางด้านเทคโนโลยีนะคะมีศักยภาพในความคิดริเริ่มในการคาดการบริหารมีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมถึงจะสามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาแล้วก็ประยุกต์ในการใช้งานเพื่อเพิ่มคุณภาพแล้วก็เพิ่มผลผลิตของการทำงานขององค์กรของตนเองได้นั่นเองค่ะ